อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูฟ้าเชีย โดนนิดเดียวยังแสบยังเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงอย่างนั้นเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใจไม่แย่งอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ไหวยังไงก็เสี่ยงลองชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ทดสอบ จบไปแล้วค่ะการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลเป็นไงบ้างคะน่ารักไหม
เด็กชายปภาวิทย์ สุดทรัพย์ศรี เด็กชายปัณวัฒน์ มณีดำ เด็กชายธีรพัฒน์ กิจชิตี เด็กชายโภควิน พันธ์สุวรรณ เด็กชายอนาคิน เชิงศรี เด็กชายอิทธิพร สืบด้วง เด็กชายเอกวิทย์ ขาวเงินยวง เด็กหญิงกัญญาวี เกิดแดงบุ เด็กหญิงณัฐริกา เรืองสิทธิ์ เด็กหญิงธนัชชา มะลิวงศ์ เด็กหญิงนุรบูดาเดง เด็กหญิงประภาดา เนตรประเสริฐ เด็กหญิงปรมี วุฒิ เด็กหญิงวรินลดา เรืองสุขสุด เด็กหญิงพิมปวี บุญตาลี่ เด็กหญิงนันทิดา ยิ้มสิริ เด็กชายชนกร เสริมศิลป์ เด็กชายธนกร ผ่องจำปา เด็กชายนาธาน ไพบูลย์ เด็กชายอัฐปรวัตร เวียงประกิตกุล เด็กชายฮารีส เพิ่มทรัพย์ เด็กหญิงชนมนธนพร กุลนาค เด็กหญิงปภาวรินทร์ น้อยจินดา เด็กหญิงปิมลดา สว่างดาว เด็กหญิงวิภาวรรณ แจ้งตระกูล เด็กหญิงวีรภัทรา เกศศิลา เด็กหญิงอริสรา บุญเฉย เด็กหญิงอัญญรินทร์ สินชัย เด็กหญิงพิชยาภา ประจงกิจ เด็กชายอาทิตย์ ศรีบุญเรือง เด็กหญิงชลิตา แก้วพวง เด็กชายพัชรพล เถาวัลย์ เด็กชายพรรษา ดวงภักดี เด็กหญิงธัญพร ดีสูงเนิน และเด็กชายณัฐพัฒน์ น้ำใจดี
ขอบพระคุณนะคะคุณครูมาลินีเอี่ยมพ่อค้านะคะที่ท่านนะคะได้อ่านรายนามนะคะผู้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล3นะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบ
ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี พุทธศักราช 2566 ดังมีรายนามต่อไปนี้ นางสาวสุภการไวยนิยา นายธีรพัฒน์กิจชูศรี นายปุณพัฒน์วงกระจ่าง นายธีรพัฒน์สุขสารี นายปิติพัฒน์เสถียรวิทย์ นายเจษฎาฉ่ำสกุล นางสาวธมนวันสะอาดศรี เด็กหญิงอุสามณีแก่นวง นางสาววริศราสุรพินี
ไม่ยิ้มหวานเลยเว้ย
นางสาวณัฐมนงามเหลือ นางสาวสุนันทิดาพึ่งนาย นางสาวธีรนันท์สุขสาลี นายสิริวัฒน์สุทธิรักษ์ เด็กชายธนโชติเสนามาตย์ นายปิยพัฒน์พันมงคล นายอาบิดีนอุบลแย้ม นายวิชพลอมาตย์มนตรี นางสาวภัทรธิดาถาดทอง นางสาวชลดาแช่มช้อย นางสาวปานิสาแท่นดี นางสาวกมลทิพย์เต็มรัก นายชรันรัตน์ประสงค์พันธ์ นายพงศธรสารเพน เด็กชายประชาบดีไพรชาญจิต นางสาวชนิการมาริวัน นางสาวอัญชรีพรรุ่งเรือง นายรุ่งชรินทร์มหาบุญ นางสาวอาทิตยาเวียงทอง นายกิติศักดิ์เชี่ยวบัญชี นายพรสุวรรณไซเมือง นายณัฐการพึ่งสำริด นายสุภัสกรมหาเรือนราช นางสาวอภัสราสร้อยระยะ นางสาวสาธิดาขุนศรียา และ นางสาวออนอุมาภูพิบาล